ไปกันที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ จัดงานครบรอบ1ทศวรรษค่ะ เป็นมหกรรมศิลปวัฒนธรรมอาเซียนสัมพันธ์และก็การแสดงนานาชาติค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ สถาบันวิจัยและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม จัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมอาเซียนสัมพันธ์ และการแสดงนานาชาติครั้งที่ 10 ในชื่อประทีปเพชรราชภัฏน้อมศรัทธานบรำลึกบูชา สมเด็จพระภัทรมหาราชนวมินทร์เทิดไทยมหาทศมินทรพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งจัดงานในครั้งนี้มาตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันแล้ว นับเป็นครั้งที่ 10 ค่ะ โดยปีนี้ยังคงรูปแบบของงานให้เป็นตามแบบของ New Normal นะคะ แต่ว่าถึงแม้จะเป็น New Normal ค่ะ แต่ยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เน้นกิจกรรมการแสดงเชิงสร้างสรรค์อนุรักษ์ส่งเสริม ฟื้นฟู และทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย มีการสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรมกับนานาชาติ เสริมสร้างความปรองดองภายในชาติและภูมิภาคอาเซียนค่ะ โดยใช้ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสื่อในการเชื่อมโยงความรักความสามัคคีค่ะ ภายในงานนะคะมีการมอบโล่รางวัลให้กับพ่อดีเด่นด้วย ซึ่งพ่อดีเด่นในปีนี้นะคะมีจำนวน 12 ท่านค่ะ แล้วก็มีการแสดงของสถานศึกษาจากทั่วประเทศและต่างประเทศ และยังมีการบรรเลงปี่พาทย์ออกภาษา กิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงพระราชทานนามราชภัฏแล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ชาวจังหวัดเพชรบุรีได้มีโอกาสแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ